ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาดูคลิปรวมของ พระเครื่องที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นพระของหลวงปู่ทิมนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จนะครับหลังยันสามนะครับผม องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่สองก็จะเป็น พระขุนแผนนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม พระขุนแผนนะครับผมเนื้อดำนะครับเนื้อ เนื้อผงใบลานนะครับองค์นี้นะครับแม่เหล็กดูดติดเลยนะครับผมพระองค์นี้นะครับผมถ้าเป็นองค์สีดำนะครับพระหลวงปู่ทิมนี่ รุ่นเก่าๆนะครับผม แม่เหล็กจะดูดติดเลยนะ ต้องลองดูกันนะครับสำหรับองค์นี้มีความพิเศษคือ เป็นรุ่นที่เก่าเก่าแก่มากนะครับองค์นี้จะฝังเป็นเหรียญ เหรียญ ไอ้พระ เขาเรียกว่าพระอะไรพระ เดี๋ยวนะพระ พระพุทธ พระพุทธเหรอ นะครับฝังไว้ด้านหลังนะครับผม สวยงามนะครับผม กดทับลงไปนะครับผม องค์นี้ก็จะเป็น อีกองค์นี้นะครับผมองค์นี้ก็จะเป็น เนื้อ เนื้อเนื้อข้าวเหนียวนะครับผม องค์นี้ปีสิบห้านะครับผม ขุนแผนหลวงปู่ทิมองค์นี้นี่ก็เนี่ยครับท่านดูนะครับผม เนี่ยนะ ตรงนี้นะ จะมีโค้ดทอทหารอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยโค้ดตัวทอให้เห็นชัดเจนเลยนะครับตัวทอตัวเบลเลอร์เนี่ยอยู่ปลายตรงที่ผมชี้นะครับเนี่ย เห็นตัวทอครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะใช้กล้องให้ดูนะครับผม สำหรับพระนี้นะครับผมเห็นจะเป็น ตัวทอทหารเลยนะครับผม เห็นเป็นโค้ดนะครับผม ไหนเนาะมืดเถอะล่ะ เอ๊ะไม่เห็นไม่ชัดนะครับผม เห็นเป็นลางๆนะครับเหมือนกล้องมันมัวมันอะไรสักอย่างนะครับ เป็นตัวทอทหารอยู่นะครับนะตรงนั้นนะ เนื้อจะสวยนะครับผม จะมีโค้ดอยู่นะครับผม โค้ด โค้ดเอ โค้ด ตัวทออยู่นะครับ พระองค์นี้นะครับ ปีสิบห้านะครับ พระ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีองค์นี้นะครับ ที่ผมลง YouTube ไป ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ องค์นี้จะเป็นว่าน ดอกทองนะครับ จะสวยมากเลยครับ ปีสิบห้านะครับผม เหมือนกันนะครับ พิมพ์ พิมพ์เหมือนกันเลยนะครับผม องค์นี้กับองค์นี้นะครับ ท่านสังเกตดูนะครับ หน้าตาจะเหมือนกันเลยนะครับ หน้าตา จะไม่ จะไม่ ไม่ใช่เป็นคนละองค์กันนะครับเนี่ย หน้าตาพิมพ์ครับ ดู ดูพิมพ์ดูเนี่ยครับ เหมือนกันเด้เลยนะครับ พระ ปีสิบห้าเนี่ยนะครับ นะ สวยงามนะครับผม เนี่ยนะครับ หน้าตาสวยนะครับ ด้านหลังนะครับ กลิ่นนี่หอมมากเลยครับ พระองค์นี้หอมเนื้อว่านดอกทองหอมมีเสน่ห์ นะครับ ครับ หน้า หน้าตาพระนะครับ หน้าตาพระจะเหมือนกันนะครับผม จำหน้าพระให้ได้นะครับผม การเล่นพระนะครับ องค์นี้ผมก็เคยลงไป YouTube ไป ไป ไปทีแล้วนะครับเนี่ย องค์นี้จะเป็นขุนแผน เป็น องค์นี้รู้สึกว่า องค์นี้รู้สึกว่าจะเอา เป็นพระ ติดกุองค์นี้จะมีน้ำมันพระเจ้าตากนะครับ จะหอมมากเลยครับ พระองค์นี้หอม หอมแกะกรอบแตกไปทีแล้วครับ เปลี่ยน หอมมากเลยนะครับ พระองค์นี้นะครับผม ไม่รู้สร้างปีไหนเหมือนกันครับ องค์นี้น่าจะ น่าจะปีสิบห้า หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มีความแห้ง มีความที่ว่าขึ้นรานะครับ แต่พระถ้าแกะออกมาจากกรอบนะครับ พระองค์นี้นะ จะมีความชุ่มชื้นแล้วก็กลิ่นหอมมากเลยครับ หอมจริงๆเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ ครับ ใครที่ชอบก็ กดแชร์กดไลค์หน่อยนะครับ กดถูกใจหน่อย กดติดตามหน่อยนะครับผม ช่วงนี้ผมไม่มีเวลาจริงครับ ถ้าผมมีเวลาผมก็จะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับผม เพื่อให้ผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่ผมก็เอามาใส่กรอบเก็บไว้แขวนไว้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปใส่กรอบพลาสติกนะครับ เพื่อไม่ให้ น้ำเข้า โดนอากาศนะครับ เพราะว่า กลัวจะเสียเนื้อพระไปนะครับ เพราะว่าพระยังอยู่สภาพเดิมๆนะครับ แล้วก็สวยงามมากนะครับ จะเก็บรักษาไว้ให้ดีที่สุดนะครับผม อ่า แล้วก็มาดูองค์นี้นะครับผม องค์นี้ก็เป็นสมเด็จนะครับผม ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับผม องค์นี้ หลังยันห้าเหมือนกันนะครับผม สมเด็จหลวงปู่ทิมนะครับผม สวยเลยนะครับผม นี่ครับผม พระแม่ พระองค์นี้นี่ มีฝังพลอยดำข้างหลังนะครับ ผมไปกดเข้ากรอบพอดีพระยังเปียกชื้นอยู่ แม่ได้มีการแตกหักเลยนะครับเนี่ย เห็นเนื้อหามวลสารนี่ชัดเจนเลยนะครับ องค์นี้นะ สวยงามมากจริงนะ พระองค์นี้นะ ถ้าไม่ได้โดนน้ำเข้าหรือที่ผมไปใส่เมื่อก่อนนะ สีจะไม่จืดซีดอย่างนี้ สีจะเข้ม โอ้สวยจริงๆนะครับเนี่ย พระองค์นี้นะครับผม เนื้อเขาจะสวยมากเลยนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับผม เนี่ย ท่านจะดูนะ ว่าพระเก่านะครับผม ถ้าเป็นเนื้อว่าน นะ พระจะขึ้นลานะ มันจะไม่มีสีหรือสิ่งเจือปนนะ นะ ก็รู้ๆกันอยู่นะ สำหรับที่ใครที่ดูเป็นนะครับ ถ้าเป็นเนื้อว่านนะ ผสมผงพวกพายกุมารพวกอะไรพวกนี้นะ พระเนี่ยนะ จะไม่กิ๊กนะ จะมีความขึ้นลาแล้วก็มันวาวมีเสน่ห์ในตัวนะครับผม ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับผม ก็สังเกตกันด้วยนะครับ เอานี้จะเป็นเนื้อสีชมพูว่านสบู่เลือดนะครับผม ครับผม องค์นี้องค์นึงนะครับผม องค์นี้นี่ก็สวยมากนะครับ เนื้อหามวลสารขึ้นลาดำ เก่าเนื้อเก่ามากแล้วนะครับเนี่ย เป็นเสียนโตนะครับผม จะขึ้นลาดำ สวยมากนะครับผม นะ แล้วก็อีกองค์นี้นะครับผม นี่ก็เป็นแสนเล็กนะครับที่ผมได้ดู YouTube ไปองค์นี้ยังไม่ได้ไปใส่กรอบไว้นะครับผม ก็เลยมาแขวนไว้อย่างนี้เลยแต่ก็ไม่ได้กล้าที่จะใส่ออกไปไหนนะครับผมกลัวโดนเหงื่อโดนน้ำเข้านะ กลัวจะเสีย ความที่ว่ามัน พระยังสวยๆอยู่ ยังเห็นหน้าเห็นตาอยู่แบบนี้นะ กลัวจะเสียกลัวจะพลาดนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดติดตาม กดถูกใจ ซับสไครบ์ด้วยนะครับผม สำหรับพระหลวงปู่ทิมนะครับผม นี่ก็เป็นพระรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับผม ตรงนี้จะมีผงพายกุมารข้างในนะครับ สวยงามมากพระเก่า พระเก่าพระแก่ นะครับผม สวยงามทีเดียวนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม